ถ้าพูดถึงเกมที่รวมฮีโร่จากจักรวาล Marvel เพื่อการต่อสู้สุดมันบอกเลยว่า MARVEL Cosmic Invasion นี่แหละที่หลายคนรอคอยและข่าวดีคือความสนุกนี้จะมาถึงเร็วๆนี้ แต่เบื้องหลังความตื่นเต้นนี้มีอะไรที่คุณอาจยังไม่รู้ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปถ้าคุณเป็นแฟน Marvel หรือชอบเกมแนวต่อสู้รวมถึงคนที่ชื่นชอบความสนุกแบบหลายคน พร้อมกันคุณต้องอ่านให้จบ เพราะนี่คือข่าวที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อเกมนี้ไปตลอดกาล ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ค่าย Dotemu ร่วมมือกับสตูดิโอ Tribute Games ได้ประกาศเตรียมปล่อยเกม MARVEL Cosmic Invasion ซึ่งจะวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น PlayStation ห้า Xbox Series Switch สอง PlayStation สี่ Xbox One Nintendo Switch และ PC ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับแฟน ๆ ที่รอคอยความสนุกนี้กันอย่างใจจดใจจ่อ จากตัวอย่างล่าสุดเราจะได้พบกับตัวละครใหม่อย่าง Phoenix และ Invincible Iron Man ที่มาร่วมสมทบในรายชื่อตัวละครที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้เช่น Captain America Wolverine Spider-Man Storm Ichivavo Well No Keshuve Rocket Raccoon Silver Surfer Beta Ray Bill Black Panther และ Cosmic Ghost Rider รวมแล้วเป็นจำนวน สิบห้า ตัวละครพอดี ซึ่งแต่ละตัวก็มีความสามารถและความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าทึ่ง เนื้อเรื่องในเกมจะพูดถึงการบุกรุกของ Annihilus Annihilus วายร้ายระดับบิ๊กที่จะก่อความวุ่นวายและเป็นภัยคุกคามต่อสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่ทั้งมวล เพื่อหยุดยั้งมหาภัยพิบัตินี้เหล่าฮีโร่จากทั้งบนโลกและอวกาศจึงต้องร่วมมือกันต่อสู้เพื่อปกป้องความสงบสุขของจักรวาล และสิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่ง คือระบบการเล่นของเกมนี้ รองรับการเล่นแบบร่วมมือกันหลายคน ซึ่งสามารถ drop in drop out ได้ทั้งในแบบ Local และออนไลน์พร้อมสูงสุดถึง สี่ คน ไม่เพียงเท่านั้นยังรองรับฟีเจอร์ crossplay ทำให้ผู้เล่นจากทุกแพลตฟอร์ม สามารถมาเล่นด้วยกันได้อย่างไร้ข้อจำกัด ลองนึกภาพความสนุกที่คุณและเพื่อนๆจะได้ร่วมกันผจญภัยและต่อสู้ในโลก Marvel ที่เต็มไปด้วยความมันและความท้าทาย ข้อมูลและภาพประกอบทั้งหมดจากเว็บไซต์ Gematsu เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เกมัตสุ ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช หนึ่งศูนย์ สแลช มาเวล ขีด คอสมิก ขีด อินเวชั่น ขีด เอส ขีด Phoenix ขีด แอน ขีด Invincible ขีด Iron ขีด Man ขีด Launches ขีด December ขีดหนึ่งซึ่งเป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดที่ทุกคนรอคอย และทีมงานของผู้จัดการเกมก็อยากเชิญชวนทุกท่านให้ติดตามข่าวสารวงการเกมเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของเรา Manager Game เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แมเนเจอร์เกม เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวและข่าวเด็ดในวงการเกมครับ